มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วเลิกขายรถแดงมาขายรถดำกันดีกว่า อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์วันนี้ที่เท่าไหร่พี่มิว23ปะ
23แล้วค่ะ
เมื่อวานเนาะเขาเลือกตั้งเขาตั้งนายกเราได้นายกคนที่30ของประเทศไทย
อ่า
โอเคเราได้นายกแล้วนะเพราะฉะนั้นได้นายกแล้วเงินที่
ได้แล้วนะคะ
10,000 จะเข้าเอามาจองรถได้เลย
อ่า
ทีมงานยิ้มเลย เงินจะเข้าวันไหนพี่เมล เงินดิจิตอลอะ
เข้าวันไหน
เข้าวันไหนจองนะ
อ่า
จองแค่1,000 เดียวเหลือ 9,000 ไว้ใช้ทั้งเดือนไป
อ่า
แอดมินพิมพ์มาเลยเงินดิจิตอลเข้าปุ๊บ จองแค่1,000 เดียวเหลือ 9,000 ไว้ใช้ได้ทั้งเดือน
อ่า
อ่ะไหนๆเราได้นายกแล้วมาช้อปปิ้งรถกันดีกว่านะคะใครอยากได้กระบะเกียร์ออโต้4ประตูแบรนด์หลักนะคะมาพร้อมกับเลขไมล์น้อยไม่ถึง 100,000 โลวันนี้พ่อยมาปล่อยคันนี้ให้นะสำหรับคันนี้นะเป็น Revo Double Cab นะเครื่องยนต์ 2.4 ไม่โฟนะเป็นหน้า Rocco แล้วเรียบร้อยนะคะใบตรวจสภาพมาแล้ว Inspection by One Two Car ตรวจจริงนี่ตรวจจริง
นี่นี่นี่
ตรงปกไม่จกตา
กำลังตรวจ
หรือทีมงานมี168ไหมเอาเสื้อ One Two Car มาใส่ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพี่เดี๋ยวมันจะโดนไล่ออกเพราะพี่นี่แหละ มีไม่ได้ว่างแค่ตำแหน่งเดียวนะมันว่าง2ตำแหน่งด้วยเอาสิ จะว่าเกิดการว่างงานละอ่ะนี้อันนี้ตรวจจริงนะคะก็เป็นใบจาก Inspection by One Two Car จริงๆลูกค้าเพื่อชอบมาก
ค่ะ
นะอย่างพี่ Fortune
ค่ะ
ดูมาหมดละค้าอย่างเดียวดูรถตัวจริง
อ่ะ
ต้องขอบคุณนะขอบคุณโซเชียลมีเดียนะคะขอบคุณทุกแพลตฟอร์มที่ทำให้เราได้เจอกัน
ใช่ อ่า
นะเมื่อก่อนเนี่ยไกลขนาดไหนอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดต้องขับรถนั่งรถทัวร์นั่งรถไฟไปหากันเพื่อไปดูรถไปดูตัว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะนี่ค่ะกดเลยฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่ซื้อรถอะไรนะคะฮัลโหล
ซื้อรถออนไลน์
เห็นไหม
ขอดูรถหน่อย
อันนี้แหละ ต้องบอกว่านะคะในยุคที่เขาเรียกว่าทุกอย่างนะคะถูกปรับเปลี่ยนนะคะในการซื้อรถของลูกค้าก็ถูกปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะคะลูกค้าของเพื่อนนะบอกตรงๆเลยนะว่าตอนนี้ น้อยมากนะลูกค้าในจังหวัดนะลูกค้าในจังหวัดก็มีแต่น้อยใจอะไรเล่งนะคะลูกค้าในจังหวัดก็มีนะกุญแจเหรอ กุญแจอยู่ในกระเป๋ามั้งไปซ้อยดูคนเดียวน่าจะอยู่ในซิปอ่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้พูดอะไรนะลูกค้าในจังหวัดก็มีนะคะแต่ลูกค้าต่างจังหวัดก็มีนะคะกรุงเทพปริมณฑลนครปฐมนะคะลูกค้าต่างจังหวัดเยอะมากในจังหวัดของเราก็มีหลากหลายอำเภอไม่ได้มีเฉพาะแค่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสภาพรถเนี่ยเพื่อการันตีเลย นี่เลยไม่ได้ตรวจแค่ inspection by One to Car อย่างเดียวนะ หนูยังตรวจของ TTB Drive ก็คือบริษัท Picture จะมาอาทิตย์ละประมาณ 2 หนเหมือนกันนะคะ
ใช่
เหมือน One2Car เหมือนกันนะคะ ถ้ามีรถก็เรียกเขามาตรวจแต่ตรงๆนะ บางทีตรวจไม่ทัน
ใช่
ลูกค้ามาอิฟไปก่อน
อ่า
ลูกค้ามาจองไปก่อนอย่างที่บอกไง เงินดิจิตอลเข้า เข้าปุ๊บมาจองเลย1,000ปะ
ใช่
ให้ส่วนลดเหมือนกัน 20,000 บาท เอ้ย ตอนนี้กระบะเท่าไหร่วะ 30,000ปะ
30,000ถึงสิ้นเดือน
30,000ถึงสิ้นเดือนสุดท้ายแล้วนะ 30,000ถึงสิ้นเดือนสุดท้ายแล้วนะ ราคานี้ราคา 688,000 บาทนะ เหลือเพียงแค่ 658,000 บาทนะ ได้รถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ได้ล้อแม็กนะคะ เป็นดอกยางของฮันคุก AT2 นะ เป็นดอกทาง จะบอกว่าไม่ใช่ทางเรียบ เป็นดอกทางขรุขระนะคะ ด้านหลังไฟท้ายใส่เป็นรมดำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีกล้องหลังมาให้เครื่องยนต์ 2.4 เก็บงานเก็บสีสันหน้าตามาให้แล้วรอบคันนะคะ ตัวนี้ liner ได้ liner เดิมนะ นี่ liner เดิมของโตโย แต่หลังท้ายไม่เบานะ ยังเป็นท้ายหนักอยู่นะคะ ไม่มีตัวค้ำผ่อนแรงนั่นเองนะคะ สภาพสวยมากๆ ตรวจสภาพได้เกรด A นะ อาจจะมีบ้างตรงหัวน็อตที่มันตามสภาพการใช้งานพี่มิ้ว มีบ้างแหละขูดขูดขีดขีดหายหายเหยเหย
ใช่ค่ะ ใช่
หมายถึงหายนี่คือแบบสีสวยๆ มันหายไปละนะคะ แต่หัวน็อตยังคงเดิม นี่ตรวจสภาพได้เกรด
นี่
A มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 โลนะ กระบะตอนนี้ทำราคาแรงมาก ส่วนลด 30,000 ทุกกรณี
ใช่
กระบะถูกๆ ตอนนี้ไปหมดแล้วนะ
ใช่
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรละป่ะกระบะถูกๆอ่ะ เหลือถ้าแคบเหลือถ้าถูกสุดต้องเป็นฟอร์ด
บอร์ด
ขยับจากฟอร์ดเป็นมาด้า
ใช่
มาด้าก็แค่300,000ต้นเท่านั้น ถ้าเป็นกระบะแคบนะยกสูงด้วยนะ ด้านล่างช่วงล่างพี่มิ้วนะ เชิญดูเลยช่วงล่างคันนี้บอกเลยว่าสวย เป็นออปชันรุ่นตัว G นะคะ G ที่แปลว่า good นั่นเองนะ นี่ปี 18 นะ ปีผลิต 18 ตรงนะคะ 2.4G Prerunner นะ เลขไมล์เพียงแค่ 98,000 โลนะคะ ยางปีใหม่ ยางปี 12/22 คือสัปดาห์ที่ 12 และปี 2022 นั่นเองนะคะ ยางเนี่ยหนูมาลงเองยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ไปไหนนอกจากว่าจะ ไปแค่แบบหน้าบ้านหลังบ้านเท่านั้นเองนะคะอ่ะ ไปต่อ แต่นี้จะไม่ค่อยหลับไลฟ์ยืดยาวเท่าไหร่เพราะว่าลูกค้าชอบดูคลิปสั้นนะ ใครอยากจะให้ดูส่วนไหนเพิ่มเติมบอกนะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนเลยว่ากระบะหลายหลายยี่ห้อถูกมองข้ามตัวนี้ไปพี่มิ้วแอร์หลัง
อ่า
แต่ออปชันตัว G คันนี้มีแอร์หลัง
โอ้โห
ถ้าเป็นออปชันอื่นมีไหมคุณเพ่ยไม่มี
ใช่
นะคะ ต้องออปชันนี้เท่านั้นนะ เบาะหนังอ่ะสภาพเดิมสวยนุ่มฟูนะพี่มิ้วเดี๋ยวอันนี้ทีมงานนี่คุณเพ่ยก็ไปเป็นทีมช่างได้นะเนี่ยคุณเพ่ยซ่อมเป็นนะคะนี่
อ่า
สวยๆ งามๆนะคะ เบาะหนังนุ่มๆ ฟูๆ ปีกเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ย้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีความโทรมนั่นเองนะ รถสวยกับรถโทรมมันจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ลูกค้าจ๋า เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูรถจริงๆเหอะ และพี่จะเห็นว่าความสวยของรถเนี่ยเป็นยังไงอะตัวนี้ด้วยความที่เป็นออปชันตัว G นะคะ ก่อนจะขึ้นก็จะเห็นว่าเป็นเบาะ ตัวหน้านะ เป็นการปรับไฟฟ้าน่าจะได้ทั้งหมดทั้ง8ทิศทาง
โอ้โห
ยกขึ้น ยกลง ยกซ้าย ยกขวา ยกหน้า ยกหลัง ยกพร้อมพร้อมกันอ่ะไปค่ะ
อ่ะ ไปค่ะ
อ่ะ เห็นไหมเนี่ย นี่ เอนนอนได้กี่องศาเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เอาจนหลับเลยอ่ะ
อ่าหลับได้เลยอ่ะ
เนี่ยเอาจนหลับได้เลยนะเนี่ยดูดิ
โอ้
เนี่ยดูเฟืองเขาดิ
โอ้แน่ขนาดนี้เลย
เอาจนหลับอ่ะ คือเอาให้สุดอ่ะ ถ้าไม่มีเบาะคือไปหงายไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
เอาจนหลับนะพูดจริงนะ
อ่ะ
คือจะบอกนะว่าใครที่คาดหวังว่ามาดูไลฟ์สดหนูมันจะมีสาระ
อ่ะ
สาระไม่เน้นนะคะ คอนเทนต์ต้องมาก่อน <laughs> คุณเล่นสาระมีบ้างนะคะ ประปรายนะอ่ะขออนุญาตขึ้นเลยนะพี่มิว โอ้โห หน้าจอเป็นแบบอนาล็อกซ้ายขวาแล้วก็เป็นหน้าจอแบบ TFT ตรงกลาง นี่นะฟาบฟาบเอาใหม่ไหมหนึ่งสอง
นี่
มาแล้วลุยน้ำมาเลย
เนี่ ยลุยน้ำมาเลย
โอ้สะเทินไม่จะบอกตรงๆเลยนะว่าคำนิยามของเขาอะหนูตั้งให้เลยละกันหนูตั้งเองสะเทินน้ำสะเทินบก
อ่า
เอาจริงลุยมาขนาดนี้นะคะพวงมาลัยสามารถตั้งปรับระดับได้นะคะแล้วแต่คนชอบจริงๆอะ จะยกลงแบบนี้ก็ได้นะแต่หนูไม่ชอบหนูชอบขับเบาะสูงนะหนูชอบปรับเบาะให้มันสูงแล้วก็พวงมาลัยอยู่ตำแหน่งประมาณนี้คือมันได้ถึงประมาณนี้นะคะตัวนี้ติดมาเพิ่มนะถ้า จำไม่ผิดนะคะเพราะว่าอันนี้ยังไม่เคยเห็นในตัวปกตินะน่าจะเป็นมาตรวัดนะคะในเรื่องของความเร็วนะคะตัวนี้ได้จอกลางเป็นจอใหญ่แล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้ถ้าเกิดอุ้ย พี่มิวปกติแล้วเชื่อไหม ซื้อรถต่อลูกค้าไม่ว่าจะกี่คันต่อกี่คัน
ค่ะ
บางคันเนี่ยลูกค้าชอบเอา memory ตัวนี้ออก memory มันใส่อยู่ตรงไหนวะอยู่ในนี้แหละนะคะนี่
อ๋อนี่นี่นี่
เขาชอบ memory ตัวนี้ออกเลยทำให้ Navigator ไม่ค่อยทำงานนะแต่ตัวนี้ใส่ Navigator นะคะใส่ memory ให้แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องไปลงเองไม่ต้องไปลงเพิ่มนะคะมี Connect Service นะคะหรือว่า G-Book เวลาเกิดถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุนะ มันจะเหมือนรถ BM Benz เลยนะคะก็จะมี Control Phone In เข้ามานะคะ รับสายวางสายในรถได้นะคะเมนูมีอะไรที่น่าเล่นบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน Home จริงๆมันเล่นได้เยอะนะ แล้วก็รับสายวางสายนอกจากทำตรงนี้ได้ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆผ่านพวงมาลัยก็ทำได้ดีแล้วก็หน้าจอสามารถปรับเขาเรียกว่าอะไรพี่มิ้วทิศทางอะ
อ๋อ
ทิศเป็นภาษาอังกฤษนะคะอัน south west โน่นนี่นั่น west เฉยๆนะคะได้เลยนะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะอย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้ 2.4 นะคะเป็นรุ่นออปชั่นตัว G Good เบาะปรับไฟฟ้านะคะมีระบบ Econ Mode Power Mode เป็นระบบ Signature ของเขานะใส่กล้องหลังปุ๊บก็มีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยอันนี้ขาดอย่างเดียวขาดกล้องบันทึกหน้านะคะแค่นั้นเองก็สามารถขับขี่บนท้องถนนแบบเขาเรียกว่าปลอดภัยได้ละนะคะเพื่อขออนุญาตพูดนิดนึง
อ่า ใช่
จะบอกว่าลูกค้าหลายๆท่าน กังวลในเรื่องของราคาของเรามากๆนะก็คือแบบบางท่านบอกว่าคุณเพ่ยราคาที่คุณเพ่ยตั้งเนี่ยพี่ไปดูที่ภาคกลาง
ค่ะ
ขายถูกกว่าคุณเพ่ย 3-4 หมื่นอ่ะแต่จะบอกให้ว่าของหนูเนี่ย ในราคาที่หนูขายวันนี้หน้าป้ายคือ 688,000 บาทถ้าพี่ซื้อทันวันที่31สิงหานี้
ใช่
พี่จะซื้อคันนี้ได้เพียงแค่ 658,000 บาทราคานี้หนูรวมอะไรบ้างพี่มิ้ว
อืม
ค่าทำสัญญา
ใช่ฟรีโอน
ค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบไม่เก็บอะไรเลย
ใช่แล้ว
ของพวกนี้สุทธิรวมๆแล้วอ่ะต้องมี 20,000 นะพี่มิ้ว
โอ้โห
ลูกค้าไม่ต้องแยกจ่ายนะจ๊ะแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
warranty ต่อเนื่องให้อีก 35,000 โลนะคะสำหรับรถ4ประตูและดอกเบี้ยของเราคันนี้ก็ได้ 2.99% ถ้าเอายาวสูงสุด84งวด7ปี ล่าสุดนะอย่างที่บอกไปนะลูกค้า MG5
อ่า
จัด 500,000 ต้นค่างวดเพียงแค่ 9,000 คุณ
โอ้โห
9,000 คุณแล้วคันนี้คุณคิดดูว่าจะเหลือเท่าไหร่คุณมิ้ว
โอ้โห
ถูกมากนะ
หมื่นนิด
ถูกมากนะ ถูกมากจริงนะถูกมากจริงนะคือถ้าอยากซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องค้ำนะขอแค่เครดิตดีไม่ติดเครดิตไม่ติดแท็กมาเยอะเกินไปนะนี่ช่องเก็บของใส่ได้เยอะนะคะถามว่าโตโยทำไมราคามันยังสูงจังเลยคุณเฮ้ยนะจะบอกว่า
ๆถูก
โตโยต้าอีซูซุนะคะเป็นแบรนด์หลักในประเทศไทยนะคะด้วยความที่ demand เยอะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะเปิดตัวออกมาค่อนข้างที่จะแข็งอยู่ละและแบรนด์ของเขาก็ค่อนข้างเป็นตัวตึงนะคะตัวตึงก็คือแบบเจ้าของตลาดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือยังไม่มีใครสามารถมาล้มในเรื่องของราคาเขาได้นะคะเพื่อก็
อ่า
ราคาก็แบบนะ 658,000 บาทคืออย่างที่บอกว่าหนูว่ากระบะเยอะตอนนี้ก็เลยทุบราคาให้เลยแล้วลูกค้าก็คือให้ความสนใจเยอะมากๆจริงๆนะคะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวพาไปดูอัปเดตคันอื่นนิดหนึ่งนะคะว่า
ใช่
โตโยพี่มีเอาใบนั้นเข้ามานิดนึงนะโตโยรีโวตอนนี้เหลือคันไหนบ้าง อ่ะ ไป4 ประตูนะคะโตโยนะเอาเน้นโตโยก่อนพี่มิวด้านนี้นะ ด้านนี้ก็เป็นล็อกโคนะคะตัวนี้เป็น 2.8 ท็อปที่สุดแล้วเป็นออโต้โฟนะคะออปชั่นก็คือจะได้ไม่เหมือนคนอื่นกุญแจก็เหมือนกุญแจแบบ Fortuner เลยนะคะเพื่อเก็บสีมาให้เรารอบคันตัวนี้เป็นรถเชียงใหม่นะคะ roll bar มีครบยางแม็กนะคะสวยงามมากๆนะคะยางก็ได้ยางปีใหม่เลยนะ โตโยมีอะไรอีก จริงๆโตโยก็เหลือไม่เยอะแล้วนะเอาจริง สี่ตูเหลือไม่เยอะแล้วเนี่ยก็มีตัว cab ตัวนี้นะคะ cab ล้อดำ แล้วก็ cab ขาวล้อดำของพี่ก๊อฟก็ติดจองใช่ไหมอันนี้638ปี18นะคะ cab ขาวอุ้ยจริงๆโตโยเหลือไม่เยอะแล้วจริงทุกคน อันนี้ไม่ four Prerunner โปรกระบะแรงจริงลูกค้ามาคว้าเอาเลยนะแล้วก็แถว four จะเป็นแถวโน้นเลยพี่มิว นะสาย four สาย diff lock 4ล้อนะคะเป็นแถวนี้ทั้งหมดนะมี cab นะเป็น four หมดเลยรอบเหมาก็ได้นะ
อ่ะ
เหมาเลย3คันไหม
เหมาไหมคะ
เหมาไหมใครอยากเหมาไหมถ้าเหมาเดี๋ยวทำราคาเหมาให้นะเอาไหมมีนะมีบางองค์กรที่เขาแบบต้องใช้นี่ไงนี่ก็รถโฟอีกมีทั้งหมด 4-5 คันแล้วเนี่ยนะต้องใช้รถโฟนะคะเช่น อบตอบจนะคะที่อยู่ไกลๆนะคะพื้นที่ ชนบทที่ต้องใช้เกียร์โฟ ถ้าไม่ใช้คือ slide on แน่นอนนะคะอ่ะโอเคนะสำหรับใครสนใจกระบะตอนนี้เพื่อมีโปรส่วนลดให้ 30,000 บาททุกคันในร้านย้ำว่าทุกคันในร้าน F ได้ F เก็บได้เก็บจองได้จองเพราะว่าถึงแค่31 สิงหาคมนี้นะคะก็วันนี้เพื่อกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ